เรื่องของนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์นะครับถูกพูดถึงในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับหลังจากที่ไปออกรายการของคุณสรยุทธ์แล้วก็ให้สัมภาษณ์แล้วก็มีอยู่ประเด็นหนึ่งพูดเหมือนกับว่าตัวเองได้รับผลกระทบ จากเหตุการณ์รัฐประหารเมื่อ 19 กันยายน 2549 จนกระทั่งแทบจะมางานศพของคุณพ่อไม่ทันแล้วเขาก็กล่าวอ้างว่าตอนนั้นได้รับผลกระทบมากลำบากมากต้องบินจากสหรัฐเพื่อมางานศพของคุณพ่อแล้วก็ถูกควบคุมตัวเพราะว่าตัวเองตอนนั้น ได้รับผลกระทบเพราะว่าทำหน้าที่เหมือนกับเป็นผู้ช่วยหรือผู้ติดตามคนที่มีตำแหน่งรัฐมนตรีในขณะนั้นนี่นะแล้วก็ได้รับผลกระทบ
อืม อืม
ในขณะเดียวกัน ในโลกออนไลน์เขาก็ไปจับผิดว่า คุณพิธานั้นไปให้สัมภาษณ์คุณแหม่มสุริวิภาเมื่อหลายปีก่อนนั้นเหมือนกับพูดไม่ตรงกันตอนนั้นเหมือนกับบอกว่าตัวเองเป็นนักเรียน แล้วก็มางานศพคุณพ่อแล้วก็มาทัน นี่นะฮะเอาประเด็นของเนื้อหาก่อน mood and tone เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ พอ เรื่องนี้ปรากฏออกมาคนก็เอาบทสัมภาษณ์2บทนี้มาเทียบเคียงกันปรากฏว่าพิธาเหมือนกับพูดไม่ตรงกับข้อเท็จจริง แล้วเมื่อวานนี้ ก็มีวันก่อนนี้มี Facebook ของพลอากาศโท Vachara Riddhagni หรือว่าเสธ.นิดท่านเป็นอดีตนายทหารนักบินของกองทัพอากาศนะครับเป็นเพื่อนรุ่นพี่ ที่สนิทกับคุณพ่อของพิธาก็คือคุณพงศักดิ์ลิ้มเจริญรัตน์ เสธ.นิดเนี่ย ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นต้นว่าพิธากุเรื่องให้ดราม่าว่าต้องวิ่งหาเงินทำศพพ่อไร้สาระมาก สร้างดราม่าเพื่อให้คนสงสารคุณพงศักดิ์เป็นนักธุรกิจฐานะเศรษฐีตระกูลนี้ฐานะร่ำรวย นะฮะเป็นผู้นำเข้าเชือกมะนิลาผู้เดียวในช่วงสงครามมหาเอเชียบูรพามีห้างในสำเพ็งนะฮะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่จะบอกว่าโอ้โหต้องวิ่งหาเงินมาทำศพของคุณพ่อ
อืม
นี่นะฮะ แล้วก็การถูกควบคุมตัวที่กองทัพอากาศดอนเมืองจนมางานศพไม่ทันแท้จริงแล้วถูกกักตัวที่กองทัพอากาศเพราะวันนั้นคมช.ยึดอำนาจแล้วและตัวเขาเองก็ให้สัมภาษณ์เมื่อปี 52 ว่าถูกกักตัวเพียงแค่ 4-5 ชั่วโมงเท่านั้นเพราะเหตุการณ์กำลังตึงเครียดระวังกองทัพอากาศจะฟ้องหมิ่นประมาทให้ร้ายกองทัพ นี่นะฮะ ทางเสธ.นิดเนี่ยออกมาเหมือนกับจับผิดว่าสิ่งที่พิธาพูดนั้นไม่ตรงกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
อืม
แล้วก็ล่าสุดพิธาโพสต์ไว้เมื่อ 8 ชั่วโมงที่แล้วยาวเลยนะฮะก็พอจะสรุปให้ฟังว่า พิธาเนี่ยบอกว่า ผมเนี่ยไม่เคยคิดว่าจะต้องมาอธิบายหนึ่งในเหตุการณ์ที่บีบหัวใจผมที่สุดในชีวิตนั่นคือการสูญเสียคุณพ่ออันเป็นที่รักอย่างกระทันหันโดยที่ไม่ได้ลำลากันในช่วงรัฐประหารปี 49 ประเด็นที่มีความพยายามนำบทสัมภาษณ์ผมกับคุณสรยุทธ์เมื่อสัปดาห์ก่อนไปเทียบเคียงกับบทสัมภาษณ์ของผมกับคุณแหม่มสุริวิภาเมื่อ10 กว่าปีก่อนว่าผมให้สัมภาษณ์2 ครั้งไม่ตรงกันผมขอยืนยันความจริง รูป3ภาพนะฮะเพื่อให้กระจ่างเขาก็โพสต์รูปที่1แสดงให้เห็นว่างานศพของคุณพ่อมีอยู่7 วัน 18 ถึง 24 กันยายน นะฮะ ต่อคำถามที่ว่าสรุปแล้วมาทันหรือไม่นะคำตอบคือมาทันครึ่ง ครึ่งก็คือ 22 ถึง 24 และไม่ทันครึ่งก็คือ 18 ถึง 20นะฮะฉะนั้นการให้สัมภาษณ์คุณสุริวิภากับคุณสรยุทธ์จึงไม่มีอะไรขัดแย้งกัน เขาสรุปแบบนี้
แต่ความจริงขัดแย้งนะ ความจริงขัดแย้งเพราะบอกคุณสรยุทธ์เนี่ยไม่ทัน
เกือบจะไม่ทัน
ไม่ทันนะ
ไม่ทันใช่ไหม
ไม่ทันนะ ไม่ทัน ผมจำได้ผมไปไม่ทัน ผมไปไม่ทันงานศพพ่อใช่ไหม
นี่ประเด็นต่อมารูปต่อมา อ้างอิงถึงข่าวจาก Channel News Asia รายงาน 21 กันยายนเครื่องบินรัฐบาลไทยที่กลับสู่ประเทศหลังการรัฐประหารโดยลงจอดที่สนามบินกองทัพอากาศประมาณเที่ยง 40 นาที เครื่องบินลำที่ผมโดยสารมาจากนิวยอร์กและลอนดอน รายงานข่าวจะพบว่ามีเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวและตรวจสอบบนเครื่องบินอย่างละเอียดผมถูกกักตัว 5-6 ชั่วโมงกว่ารถบัสจะออกมา กว่าจะมีรถมารับ ถึงบ้านประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆจำได้ว่าถึงบ้านก่อนแม่และน้องที่ใส่ชุดดำกลับมานี่นะฮะ ส่วนเรื่องข่าวที่บุคคลอ้างว่าเป็นเพื่อนพ่อ บอกว่าเห็นผมงานศพตั้งแต่วันแรกก็คือวันที่ 18 คงจะเข้าใจผิดเป็นไปไม่ได้ จำเป็นน้องชายผมหรือเปล่าครับ นี่นะฮะ หลักฐานชัดว่าวันนั้นผมยังอยู่ที่อเมริกา แล้วก็รูปที่ 3 คือรูปถ่ายของครอบครัวและผมในงานศพของคุณพ่อ 22 กันยายน 49 หลังจากนั้นเก็บศพคุณพ่อไว้อีก100 วันก่อนจะเผานะฮะ อย่างที่ผมเคยพูดในหลายโอกาสเมื่อเข้าสู่การเมืองและโดยเฉพาะโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งจะมีการโจมตีกันมาเรื่อยจากนี้เป็นต้นไป ซึ่งผมทราบดีว่าเป็นปกติทางการเมืองนี่นะฮะ ก็อันนี้ก็ว่าไป เขาพยายามจะเทียบเคียงในช่วงเวลา แล้วก็พยายามจะบอกว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ย มันตรง มันถูกต้องและแล้วก็ยังมีบทสัมภาษณ์เขาสำทับมาด้วยว่า มันไม่สมควรที่ จะเอาเรื่องของคุณพ่อของเขาเนี่ยมาพูดในวาระแบบนี้
ใช่
ด้วย
ใช่
ประโยชน์แบบนี้นะฮะ
อืม
คุณพิธาต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า เรื่องการเสียชีวิตของคุณพ่อคุณพิธาเนี่ย เป็นตัวคุณพิธาเองที่พูดเรื่องนี้นะ
ใช่
มันไม่ใช่อยู่ๆสื่อนั่งอ่านข่าวแล้วก็มาคิดกันแล้วถามว่าเฮ้ยมึงรู้ไหมพ่อพิธาตายเมื่อไหร่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ คุณเป็นคนหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาพูด ใช่ไหมฮะ ข้อ2คุณหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาพูดเพื่ออะไร เพื่อให้ประโยชน์เข้าตัวคุณเองใช่ไหม นะฮะ เพื่อให้ประโยชน์เข้าตัวคุณเองคุณลองไปดู mood and tone ที่คุณให้สัมภาษณ์คุณสรยุทธ์กับคุณแหม่มสุริวิภา ก็จะรู้ว่า ตอนที่คุณให้สัมภาษณ์คุณสรยุทธ์เนี่ยเหมือนกับคุณต้องการให้เห็นว่าคุณได้รับผลกระทบหนักหนาเลยจากเหตุการณ์รัฐประหารปี 49 ต้องการหาประโยชน์จากนี้ใช่ไหมโดยอ้างอิงถึงงานศพของคุณพ่อ เป็นตัวของคุณเองอ่ะที่จุดประเด็นนี้ขึ้นมา ประเด็นที่3ที่เขาจับว่าตอนที่คุณสัมภาษณ์คุณสรยุทธ์เนี่ยคุณบอกว่าคุณเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีอะไรก็แล้วแต่ แต่สัมภาษณ์คุณแหม่มเนี่ยคุณบอกว่าคุณเป็นนักเรียน แล้วเสร็จแล้วคุณมาให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ว่า มันเป็นช่วงคาบเกี่ยว ผมลาออกจากการเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีเนี่ยหรือผู้ติดตามเนี่ยประมาณวันที่6กันยายน แล้วผมก็ไปเรียน แล้วก็เดินทางกลับมาประเทศไทยช่วงรัฐประหารตอน ประมาณ 19-20 กันยายน แต่ถ้าอย่างนั้นเนี่ยตอนที่คุณให้สัมภาษณ์คุณสรยุทธ์เนี่ย ทำไมคุณไม่บอกว่าคุณกลับมาในสภาพนักเรียนล่ะ ทำไมคุณให้สัมภาษณ์ในประมาณว่าคุณกลับมาในฐานะที่คุณอยู่ในแวดวงการเมือง
ใช่ ใช่
ทำไม
ช่วยงานคุณสมคิด
ใช่
พูดโอ้โหพูดจาแบบใช่ไหมฮะ พูดผมช่วยงานผมเป็นช่วยงานท่านสมคิดอยู่ครับ และความจริงเรื่องนี้พิธาเป็นคนเริ่มเอง
ใช่
เพราะคุณสรยุทธ์เขาบอกแล้วเขาบอกว่าคุณเนี่ยยังไม่เคยมีประสบการณ์ ได้รับผลกระทบด้านนี้มีครับมีครับ เป็นคนเริ่มต้นเลย
ใช่
เป็นคนเริ่มต้นเลย แล้วก็ นะใช้เนื้อหาท้องเรื่องก็คืองานศพพ่อคุณ ฉะนั้นที่คุณจั่วหัวใน Facebook บอกแม่ไม่นึกเลยว่าผมจะต้องมาอธิบายกับเหตุการณ์ที่ผมบีบหัวใจผมที่สุด ก็เป็นคุณทำทั้งนั้นน่ะ
ใช่ใช่
ถ้าพูดกันอย่างตรงไปตรงมานะเอาง่ายๆเลยนะ เป็นคุณนั่นแหละ ที่เอางานศพพ่อคุณเองเนี่ย มาใช้เพื่อให้ประชาชนฟังแล้วได้ผลทางการเมืองต่อคุณหรือว่าต่อพรรคคุณใช่ไหม คุณเป็นคนเริ่มเอง แล้วคุณจะมาโอดครวญทำไมว่าโอ้โหไม่นึกเลยนะผมจะต้องมาอธิบายในเหตุการณ์ที่บีบหัวใจผมที่สุดและตอนที่คุณออกรายการสรยุทธ์เนี่ย คุณไม่รู้สึกเลยว่าคุณไม่ควรจะเอาเหตุการณ์นี้เพราะมันบีบหัวใจคุณ
ใช่
คุณไปหาประโยชน์ คุณไปเรียกคะแนนเสียงคุณไปเอาเหตุการณ์อื่นนะที่ไม่ใช่เหตุการณ์พ่อตัวเองตายดีกว่าไหม ทำไมคุณไม่คิด พิธาคุณเนี่ยมีแต่เรื่องนะจริงๆนะ คุณเนี่ยรู้สึกไหมว่าตัวคุณมีแต่เรื่อง มีแต่เรื่องจริงๆและแต่ละเรื่องเนี่ย มันมาจากปากคุณเองหมดทั้งสิ้นนะ
อืม ใช่
มาจากปากตัวเองหมดเลย ช้างป่วย นะมีทหารไว้ทำไมไปรบกับใครก็ไม่ชนะ แล้วก็มาเรื่องนี้ นี่ยังไม่ได้นับพฤติกรรมนะ พฤติกรรมที่เขานินทากันนะ
อืม
เกี่ยวกับอดีตครอบครัวคุณใช่ไหม
เออใช้กำลังนะ
นี่ยังไม่นับนะนี่ยังไม่นับนะ โอ้โห คุณพิธาเนี่ยต้องตั้งสตินะ ผมว่าวันหนึ่งคุณใช้เวลาวันนี้ก็ได้นะวันนี้วันพระนะ วันนี้วันพระ คุณลางานต่อพรรคคุณเลย แล้วคุณไปหาที่สงบสงบ แล้วพิจารณานะ อย่างที่พระท่านบอกคนเราเนี่ยนะ อย่ามองเห็นแต่ความเลวของคนอื่น อย่ามองเห็นแต่ มองหานิสัยเสียของคนอื่นมองหาสิ่งร้ายๆพฤติกรรมไม่ดีของคนอื่นมอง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  ไม่มีประโยชน์ต่อตัวเองนะ
อืม
ต้องอะไรรู้ไหมต้องมองตัวเองหานิสัยเสียพฤติกรรมเลวๆของตัวเอง
อืม
ทุกวันคุณต้องมองหา อันนี้พระท่านบอกไม่ได้ผมบอกนะแต่ผมก็จำไม่ได้ว่าพระรูปไหนบอกนะอ่านเยอะเป็นคนที่ชอบอ่านธรรมะ พระสอนอะไรเนี่ยใช่ไหมฮะ พิธาต้องแบบนั้นนะวันเนี้ยวันดีพิธาลางานเลยไม่ต้องไปช่วยหาเสียงหรอก เดี๋ยวมันเข้าตัว ไปนั่งอยู่ในโบสถ์หาวัดหาอะไรใกล้บ้านก็ได้เอ้ยโทษนะผมไม่รู้คุณนับถือศาสนาอะไรนะถ้าคุณนับถือศาสนาคริสต์ก็ขออภัยด้วยนะฮะ แต่ถ้าเกิดคุณนับถือศาสนาพุทธวันนี้เป็นวันดีเลยที่คุณต้องพิจารณาตัวเองนะ มองหาสิ่งร้ายๆพฤติกรรมเลวๆนิสัยเสียนะ จากตัวเอง เลิกมองจากคนอื่น มีไหม นะแล้วมองทุกวันทุกวันทุกวันถ้าเจอเนี่ยเจอขัดเกลาซะอย่าทำอีก
อืม
นะสิ่งที่เขาเมาส์กันในโลกออนไลน์ในโซเชียลเนี่ย สำหรับอดีตภรรยาคุณครอบครัวคุณในอดีตเนี่ย คุณทำแบบนั้นจริงไหม
เออ
ถ้าคุณทำแบบนั้นจริง คุณต้องไม่ทำอีก คุณต้องไม่ทำอีกถ้าคุณมีครอบครัวใหม่
ครับ
เนี่ยจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นี่ฮะคุณต้องทำแบบนี้นะ มันพอแล้วล่ะผมว่ามันทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมาจากปากคุณเองทั้งสิ้น
อืม
แล้วมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาโอ้โห ใช่ไหมทั้งช่อก็ไปก่อเรื่องทั้งอะไรต่อมีอะไร เห็นแล้วก็แบบนี่นะฮะ คนที่แบบ เสนอตัวเองมาเป็นนายกนะ
ใช่ใช่
นี่นะฮะ
นี่เขายังไม่นับรวมประเด็นที่เขาตั้งข้อสังเกตว่า ถ้าตอนนั้นคุณไม่ใช่ผู้ช่วยคุณสมคิดคุณเป็นนักเรียนเนี่ย คุณได้สิทธิ์อะไรกลับเครื่องบินลำนั้น คุณใช้สิทธิ์อะไร
แล้วคุณธีระเชื่อหรือว่าเขาเป็นผู้ช่วยคุณสมคิด
ผมก็เฉยๆนะ
ใช่ไหม
เออ
คือนอกจากที่คุณอธิบายคุณกลับมางานศพพ่อคุณเนี่ยทันไม่ทันแล้วเนี่ยอย่างที่คุณธีระบอกอ่ะ
อืม
คุณมาในฐานะอะไรกันแน่
เออ
อันนี้คุณยังไม่ได้เคลียร์นะ คือในคลิปออก2รายการเนี่ยมันมีหลายปมนะนอกจากปมคุณมาทันหรือไม่ทันงานศพพ่อคุณ ใช่ไหม แล้วคุณเครื่องบินคุณขึ้นเครื่องมาเนี่ย คุณทำงานให้กับคุณสมคิดหรือคุณเป็นนักเรียน เอาตรงนี้ก่อน แล้วก็คุณมีสิทธิ์อะไรมาบิน มันเป็นเครื่องบินไทยคู่ฟ้า
อืม
คุณกินเงินภาษีของประชาชนหรือเปล่านะ คุณพดุงเนี่ยช่วยคุณใช่ไหมอาคุณน่ะ
นี่ เออ
ช่วยคุณใช่ไหมให้บินฟรีอ่ะ คุณไม่รู้สึกอายเหรอ อ่ะอันนี้ทำไมคุณไม่เคลียร์ อ่ะคุณโพสต์อีกก็ได้นะไหนคุณโพสต์อีกสิอันนี้ไม่ได้เป็นเหตุการณ์บีบหัวใจคุณเลยนะ ไม่ได้เป็นเหตุการณ์บีบหัวใจเอาสั้นๆง่ายๆ
เออใช่
คุณมาอ่ะคุณตอบอาจจะตอบไปแล้วก็ได้ โอ้ผมมาในฐานะคาบเกี่ยว
ไม่มีอะฐานะคาบเกี่ยวใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่
ก็นั่นน่ะสิ
เพราะเขาบอกลาออกจากผู้ช่วย ยกกระเป๋านี่ก็ผู้ช่วยนะ <laughs> ลาออกจากผู้ช่วยเนี่ยวันที่6 กันยาแล้วลาออกทำไมลาออกเพื่อไปเรียน ฉะนั้นพอคุณพ่อคุณเสีย วันที่18คุณเดินทางมาวันที่20 21เนี่ยนะตอนนั้นคุณไม่อยู่ในสถานะผู้ช่วยแล้วเป็นนักเรียนแล้วนะ
ใช่ ใช่แล้วทำไมไปบอกคุณสรยุทธ์แบบนั้น และท่านผู้ชมย้อนกลับไปดูนะ เรา มีช่วงคุณสรยุทธ์ออกรายการไหมอ่ะ เราให้ดูอีกทีก็ได้นะฮะดูน้ำเสียงของคุณพิธาเวลาตอบนะตั้งแต่ต้นเลยดูตั้งแต่ต้นนะฮะ
ตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลย เดี๋ยวกลับไปเป็นการบ้าน
ไม่ได้เป็นนายกเป็นรัฐมนตรีอะไรดี
ตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลย
มันต้องคิดเผื่อไว้สิ
เดี๋ยวกลับไปเป็นการบ้านให้ผมไปคิดตอนนี้คิดว่าเป็นนายกอยู่
จริงๆคุณแข่งกับเพื่อไทยนะ
ก็ทั้งแข่งด้วยแล้วก็ขยายด้วยแล้วก็ร่วมมือด้วย เผื่อว่าพี่อยากจะถามต่อว่าผมหมายความว่าไงผมก็เลย
เอาหมายความว่ายังไง
ก็แข่งขันกันในเรื่องของนโยบายแข่งขันกันในเรื่องของสสในการที่จะไปต่อสู้ในการตอบโจทย์ว่าปัญหาความท้าทายของประเทศเป็นอย่างนี้ เราแก้ไขกันยังไง ขยายก็คือว่าผมเชื่อว่าถ้าการเมืองในระบบรัฐสภาตั้งรัฐบาลผสมแบบนี้ไม่มีการแข่งขันเราขยายฐานคนออกมาเลือกตั้งไม่ได้เพราะมันน่าเบื่อมาก ยิ่งการเมืองคึกคักยิ่งการเมืองมีความหวังคนจะยิ่งออกมาใช้สิทธิ์เยอะมากขึ้นผมกำลังขยายถาดพิซซ่าอยู่ผมไม่ได้แค่แข่ง
ขยายฐานคน
market share ด้วยกัน ขยายฐานคนให้ใหญ่มากขึ้นอีก
ไม่ได้แปลว่าแย่งเค้กอันเดียวกัน
ถูกต้องไม่ใช่แค่นั้นคุณไปมองแค่เหรียญด้านเดียวคุณลืมอีกด้านหนึ่งว่าถ้าการเมืองที่การแข่งขันเรื่องนโยบายโอ้มันตอบโจทย์ฟังคนนี้พูดก็ดีฟังคนนี้ก็ดีฉันมีความหวังฉันจะออกไปเลือกตั้งฉันจะปิดร้านก๋วยเตี๋ยวฉันเร็วๆเพื่อที่จะไปเลือกตั้งให้ได้เพราะฉันอยากจะรู้ว่า
เค้กมันจะใหญ่ขึ้น มันกินกันไหมจริงๆมันกินกันไหม
มันมีทั้งกินกันและขยายกันไง
กินกันแปลว่าคุณไปแย่งเขา
เขาก็แย่งผม
เขาก็แย่งคุณ
ใช่ก็มันเป็นเรื่องปกติการเมืองที่มีการแข่งขันมันเป็นเรื่องกันทุกประเทศ
แต่มันจะมี
วันที่พ่อตัวเองเสียเนี่ยยังจำไม่ได้เลยนะ
อืม
ในคลิปเนี่ยบอก19กันยานะ
เออ
เห็นไหมฮะ วันที่พ่อผมเสีย19กันยา
อืม
เห็นไหมฮะจริงๆคือ18ใช่ไหม
18
เห็นไหมแต่ทำไมต้องเป็น19กะจะให้มันตรงวันเลยไง ตรงวันรัฐประหารเลยไงใช่ไหมพิธา
อืม อืมอืมอืม
ใช่ไหมฮะ แล้วก็บอกเองเลยมีประสบการณ์ กำลังคุยเรื่องอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้บอกผมมีประสบการณ์เลย นะคืออยากจะเล่าเรื่องนี้เลยอ่ะ โดยใช้ท้องเรื่องเป็นงานศพพ่อตัวเองนะ แล้วบอกด้วยโอ้โหพูดแบบโทษนะพูดเหมือนอวดอ้างอ่ะผมทำงานให้กับดร.สมคิด นี่ เป็นไงฮะ มันคาบเกี่ยวตรงไหนอ่ะตอนนั้นมาลาออกแล้วไม่ใช่เหรอ
ลาออกแล้ว ลาออกแล้ว
มาลาออกไปแล้วจะเดือนหนึ่งแล้ว ผมทำงานดร.สมคิดครับ นี่
ตอนนั้นคุณ
โคตรเข้มอ่ะ
ลาออกมาเป็นนักเรียนแล้ว
เสียงโคตรเข้มอ่ะ โอ้โหมีแต่เรื่อง
นี่ฉะนั้นคุณพิธากลับไปคิดดีๆว่าใครกันแน่ที่ พยายามจะหาประโยชน์จากงานศพของคุณพ่อคุณ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store